เคยถามตัวเองไหมว่าทำไมบางครั้ง การอยู่ร่วมกับผู้คนรอบตัวเราถึงรู้สึกเหนื่อย และยากกว่าที่คิด ทั้งที่ใจเราก็อยากให้ทุกอย่างราบรื่น อยากมีความสุข อยากเห็นทุกคนอยู่ดี แต่กลับพบว่า ความเข้าใจผิด คำพูดที่ไม่ตั้งใจ หรือความรู้สึกเล็กๆน้อยๆ กลับกลายเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งขึ้นมาอย่างง่ายดาย เหมือนเราต้องเดินอยู่บนสะพานไม้เก่า ที่ก้าวพลาดเพียงนิดเดียวก็พร้อมจะหักลงมา ในโลกที่เราต่างเต็มไปด้วยภาระหน้าที่ และความกดดันจากหลายด้าน การอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน ดูเหมือนเป็นเรื่องยากเสียเหลือเกิน แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้า ทรงมอบหลักธรรมที่ช่วยให้เรารักษาใจให้อบอุ่น และเปิดกว้างต่อผู้อื่น หลักธรรมนั้นเรียกว่า พรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นเสมือนหัวใจของการอยู่ร่วมกันในสังคมให้สงบสุข พรหมวิหารสี่คือ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อ แต่บางทีเรายังไม่เคยเข้าใจอย่างแท้จริง ว่าแต่ละข้อมีความหมายลึกซึ้งอย่างไร และจะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ลองเปรียบเทียบใจของเราเหมือนสวนดอกไม้ หากไม่มีน้ำ ไม่มีการดูแลเอาใจใส่ ต้นไม้ในสวนก็จะแห้งเหี่ยว แต่หากเราเติมน้ำ เติมปุ๋ย คอยตัดแต่งและดูแล สวนก็จะเบ่งบานสวยงาม เช่นเดียวกัน การมีพรหมวิหารสี่ในใจ เปรียบเสมือนการดูแลสวนในหัวใจของเราเอง และยังช่วยให้เราสามารถแบ่งความร่มรื่นนั้นไปสู่ผู้คนรอบข้างด้วย เมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ลองนึกถึงเวลาที่เราเห็นคนที่เรารักยิ้มกว้างอย่างมีความสุข หัวใจเราจะอิ่มเอิบอย่างบอกไม่ถูก ความรู้สึกนี้เองคือเมตตา แต่เมตตาที่แท้จริงไม่ได้หยุดแค่กับคนที่เราชอบ หรือคนที่ดีกับเรา แต่คือการเปิดใจปรารถนาดีต่อทุกคน แม้แต่คนที่เราอาจไม่ถูกใจนัก ในชีวิตประจำวัน เมตตาไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่โต อาจเป็นเพียงการยิ้มให้เพื่อนร่วมงานที่ดูเหนื่อยล้า การทักทายด้วยน้ำเสียงจริงใจ หรือการช่วยเหลือเล็กน้อยโดยไม่หวังผลตอบแทน ลองนึกถึงน้ำใสที่หยดลงในดิน แม้จะหยดเล็กน้อย แต่เมื่อสะสมไปเรื่อยๆ ดินก็จะชุ่มชื้นและทำให้ดอกไม้เติบโตได้ การมีเมตตาทำให้หัวใจเราอ่อนโยน และยังสร้างสะพานแห่งมิตรภาพขึ้นระหว่างเราและผู้อื่น ความปรารถนาดีที่จริงใจมักส่งต่อได้ เหมือนแสงตะวันยามเช้าที่อุ่นหัวใจ แม้เพียงเล็กน้อย แต่ก็ทำให้บรรยากาศทั้งวันเปลี่ยนไปได้ กรุณา ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ถ้าเมตตาคือการอยากเห็นคนอื่นมีความสุข กรุณาก็คือการอยากเห็นคนอื่นพ้นจากความทุกข์ ลองนึกถึงตอนที่เราเห็นเพื่อนกำลังแบกของหนัก เราอาจเดินเข้าไปช่วยแบกบางส่วน หรือหากเห็นใครล้ม เรารีบยื่นมือไปประคองขึ้นมาโดยไม่ทันคิด นั่นคือกรุณา ในชีวิตจริง กรุณาอาจเป็นการรับฟังใครสักคนที่กำลังเศร้า โดยไม่รีบตัดสินหรือสอนเขา แต่แค่ให้พื้นที่ปลอดภัย ที่เขาจะได้ระบายความรู้สึก หรืออาจเป็นการเสียสละเวลาเล็กน้อย เพื่อช่วยเหลือคนที่ลำบาก กรุณาเปรียบเสมือนสายฝนที่ตกลงมาในวันที่อากาศร้อนจัด ทำให้แผ่นดินเย็นลงและต้นไม้ฟื้นตัว ความกรุณาของเราก็เช่นเดียวกัน มันสามารถทำให้ใจที่กำลังเหนื่อยล้า ได้รับพลังใหม่ที่จะก้าวเดินต่อ มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นมีความสุขหรือสำเร็จ ในทางกลับกัน เมื่อเราเห็นคนอื่นได้รับสิ่งดีๆ เช่นได้เลื่อนตำแหน่ง มีครอบครัวที่อบอุ่น หรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาฝันไว้ บางครั้งใจเรากลับรู้สึกหวิวเหมือนกันว่าแล้วเราละ ความรู้สึกนี้เป็นเรื่องธรรมชาติ แต่ถ้าเราไม่ทันรู้ตัวความอิจฉาอาจค่อยๆกัดกินใจเรา มุทิตาคือการฝึกเปิดใจยินดีอย่างแท้จริงกับความสุขของผู้อื่น เหมือนเราไปชมดอกไม้ในสวน แม้มันจะไม่ใช่ดอกไม้ที่เราปลูกเอง แต่เราก็ชื่นชมความงดงามได้อย่างเต็มหัวใจ ในชีวิตประจำวัน การฝึกมุทิตาอาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นเมื่อเพื่อนซื้อบ้านใหม่ เราร่วมแสดงความยินดีจากใจจริง หรือเมื่อเพื่อนร่วมงานได้รับคำชม เราเองก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจแทนเขา การยินดีในความสุขของผู้อื่นไม่ได้ทำให้เราขาดอะไร แต่กลับเติมความสุขให้หัวใจเรามากขึ้น อุเบกขา ความวางใจเป็นกลางอย่างมีปัญญา บางครั้งเราทำดีแล้ว แต่ผลที่ออกมากลับไม่เป็นอย่างที่คิด หรือเห็นคนที่เราไม่ชอบได้รับสิ่งดีๆ ในขณะที่เราต้องเจออุปสรรค หากใจเราไม่แข็งแรง ก็อาจหวั่นไหวหรือโกรธง่าย อุเบกขาคือการรักษาใจให้มั่นคงและวางเป็นกลาง รู้ว่าทุกสิ่งล้วนมีเหตุและปัจจัยของมัน อุเบกขาไม่ได้หมายถึงความเฉยเมยหรือไม่สนใจ แต่คือการมีใจที่มั่นคง เหมือนเสาหินที่ไม่หวั่นไหวต่อพายุ การเข้าใจว่าโลกนี้ไม่อาจควบคุมได้ทุกอย่าง ทำให้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่อยู่นอกเหนือกำลัง และเลือกทำในสิ่งที่เราทำได้เต็มที่ ในชีวิตประจำวัน อุเบกขาอาจเป็นเพียงการไม่ตอบโต้ทันทีเมื่อถูกตำหนิ แต่ตั้งสติและมองเหตุผลให้รอบด้าน หรือเมื่อเห็นสิ่งไม่เป็นธรรมเราไม่รีบเก็บความโกรธ แต่ใช้ปัญญาหาทางออกที่สร้างสรรค์แทน การนำพรหมวิหารสี่ มาใช้ในชีวิตประจำวัน หากเปรียบชีวิตเหมือนการเดินทางร่วมกันบนเรือใหญ่ เมตตาคือแสงไฟที่ทำให้เรามองเห็นทาง กรุณาคือมือที่ช่วยกันพายเรือเมื่อใครบางคนหมดแรง มุทิตาคือเสียงหัวเราะที่ทำให้บรรยากาศบนเรือเต็มไปด้วยความสุข และอุเบกขาคือหางเสือที่ทำให้เรามุ่งตรงไปได้แม้ในวันที่คลื่นลมแรง การฝึกพรหมวิหารสี่ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนพิเศษเหนือใคร แต่ทำให้เราเป็นมนุษย์ที่อ่อนโยน เข้มแข็ง และมีหัวใจที่กว้างขวางพอจะอยู่ร่วมกับใครก็ได้อย่างสงบสุข ลองถามตัวเองว่า วันนี้เราได้มอบเมตตาให้ใครหรือยัง ได้ช่วยเหลือใครที่กำลังลำบากหรือเปล่า ได้ยินดีกับความสุขของคนอื่นมากน้อยเพียงใด และเราได้ฝึกวางใจเป็นกลางในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้บ้างหรือยัง หากเราค่อยๆเติมสิ่งเหล่านี้ลงไปในแต่ละวัน เหมือนหยดน้ำที่รินลงเรื่อยๆ วันหนึ่งหัวใจเราจะเต็มไปด้วยความสงบเย็น และคนรอบตัวเราก็จะได้สัมผัสความร่มรื่นนั้นไปด้วย ลองหลับตาแล้วถามตัวเองว่า หากโลกนี้เต็มไปด้วยผู้คนที่มีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาอยู่ในใจมากขึ้น ทุกความสัมพันธ์ของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร บางทีเพียงการคิดเล่นๆแบบนี้ ก็ทำให้หัวใจเราอบอุ่นขึ้นมาอย่างแปลกประหลาด เหมือนกำลังได้จินตนาการถึงเมือง ที่ผู้คนยิ้มให้กันจริงใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมืองที่ทุกคนพร้อมจะยื่นมือช่วยเหลือกันยามลำบาก เมืองที่เมื่อใครได้ดี อีกคนก็ยินดีด้วยอย่างจริงใจ และเมืองที่ทุกคนสามารถวางใจเป็นกลาง ในเรื่องที่เกินกำลังของตัวเองได้ แต่เราก็รู้ดีว่า โลกแห่งความจริงไม่ใช่เมืองในฝันเช่นนั้น ความเข้าใจผิด การแข่งขัน ความอิจฉา ความโกรธ ความเหนื่อยล้า เกิดขึ้นแทบทุกวัน นั่นยิ่งทำให้พรหมวิหารสี่ มีความหมายมากกว่าเดิม เพราะมันไม่ใช่แค่คำสอนเก่าแก่ แต่คือเครื่องมือที่ช่วยเราจัดการชีวิตประจำวันได้จริง เมตตาในชีวิตจริง ลองนึกถึงเวลาเราไปตลาดตอนเช้า เห็นแม่ค้าคนหนึ่งยิ้มและทักทายด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ถึงแม้เราจะซื้อของเพียงเล็กน้อย แต่เรากลับรู้สึกสบายใจและอยากกลับมาซื้ออีกครั้ง รอยยิ้มและความจริงใจ นั้นคือเมตตาที่ส่งผ่านออกมา โดยไม่ต้องมีคำพูดมากมาย บางครั้งเมตตาอาจอยู่ในเรื่องเล็กน้อย เช่นการกดลิฟต์รอคนที่กำลังวิ่งมา การเปิดประตูให้ใครสักคน หรือการพูดคำขอบคุณที่จริงใจ สิ่งเล็กๆเหล่านี้อาจไม่เปลี่ยนโลกทั้งใบ แต่สามารถเปลี่ยนใจของใครบางคนในวันนั้นได้อย่างสิ้นเชิง เมตตายังช่วยรักษาความสัมพันธ์ให้ยืนยาวได้ด้วย ลองนึกถึงคู่รักหรือครอบครัว หากเราเอาใจใส่เล็กๆน้อยๆต่อกัน เช่นการถามไถ่ว่าเหนื่อยไหม การทำอาหารให้อีกฝ่ายในวันที่เขายุ่ง สิ่งเหล่านี้อาจเป็นเพียงเรื่องเล็ก แต่สะสมไปเรื่อยๆก็จะกลายเป็นสายใยที่เหนียวแน่น ทำให้ความสัมพันธ์ยืนยาวและอบอุ่น กรุณาในชีวิตจริง ในสังคมที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การหยุดมองเห็นความทุกข์ของคนอื่นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเกินไป ตัวอย่างเช่น เราอาจสังเกตเห็นเพื่อนร่วมงานที่เงียบไปกว่าปกติ หากเรายอมสละเวลาถามเขาสักคำว่า มีอะไรให้ช่วยไหม หรือพักหน่อยไหม นั่นก็เป็นเมตตาที่แปรเปลี่ยนเป็นกรุณาแล้ว การกรุณาไม่จำเป็นต้องหมายถึงการแก้ปัญหาใหญ่โตแทนใคร แต่อาจหมายถึงการอยู่ข้างๆเขาในช่วงที่กำลังเหนื่อยล้า บางครั้งการฟังอย่างตั้งใจ โดยไม่ขัด ไม่ตัดสิน ก็เป็นความช่วยเหลือที่ทรงพลังที่สุด ถ้าเปรียบใจคนเป็นเหมือนแก้วน้ำที่เต็มไปด้วยฝุ่น การกรุณาก็เหมือนผ้าสะอาดที่ค่อยๆเช็ดออก แม้เราจะไม่ได้ทำให้แก้วใบนั้นกลายเป็นใหม่เอี่ยม แต่เราช่วยให้มันใสขึ้น จนคนถือแก้วสามารถมองเห็นความจริงภายในตัวเองได้ มุทิตาในชีวิตจริง ความยินดีในความสำเร็จของคนอื่นดูเหมือนเรื่องง่าย แต่ในความจริงกลับเป็นสิ่งที่เราต้องฝึกใจไม่น้อย โลกทุกวันนี้มีการแข่งขันสูง และเรามักถูกเปรียบเทียบกับคนรอบตัวโดยไม่รู้ตัว เช่นเมื่อเพื่อนร่วมงานได้รับรางวัล แต่เราไม่ได้ แม้จะอยากยินดี แต่ลึกๆก็อาจมีความรู้สึกเจ็บแปลบริษัทแทรกขึ้นมา การฝึกมุทิตาจึงเป็นการฝึกใจให้กว้างพอ ที่จะเห็นว่าความสุขของเขาไม่ใช่ความทุกข์ของเรา เหมือนเวลาเราเห็นท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แม้ดาวดวงหนึ่งจะสว่างมาก แต่ก็ไม่ได้ทำให้ดาวดวงอื่นดับลง ความสำเร็จของผู้อื่นก็เช่นเดียวกัน มันไม่ได้ลดคุณค่าหรือความเป็นไปได้ในชีวิตเราเลย ตรงกันข้าม มันอาจเป็นแรงบันดาลใจให้เราพยายามต่อ ลองฝึกเริ่มจากเรื่องเล็กๆ เช่นการยิ้มยินดีจริงๆ เมื่อเพื่อนทำอาหารอร่อย หรือเมื่อคนใกล้ตัวได้รับคำชม ลองใส่ใจว่าเวลายินดีแทนคนอื่นจริงๆ หัวใจเราจะรู้สึกเบาสบายเหมือนได้รับรางวัลเองด้วย อุเบกขาในชีวิตจริง อุเบกขาเป็นข้อที่หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าแปลว่าต้องไม่สนใจใครเลย แต่แท้จริงแล้วมันคือความสงบของใจ ท่ามกลางความไม่แน่นอนในชีวิต เหมือนนั่งดูทะเล แม้คลื่นจะซัดแรงแค่ไหน แต่เรายังมองเห็นความงดงามของท้องทะเลได้ ในชีวิตจริง อุเบกขาอาจช่วยเราได้ตอนที่ต้องเจอกับคำวิจารณ์ ถ้าเราไม่มีอุเบกขา ใจก็อาจไหวตามทุกเสียงที่ได้ยิน บางครั้งคำชมก็ทำให้เราหลง บางครั้งคำตำหนิก็ทำให้เราท้อ แต่เมื่อมีอุเบกขา เราจะสามารถฟังทุกอย่างอย่างเป็นกลาง น้อมรับสิ่งที่เป็นประโยชน์ และปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นไป อุเบกขายังช่วยให้เรารู้จักปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เช่นหากคนใกล้ตัว เลือกเส้นทางที่ไม่ตรงกับความหวังของเรา เราอาจช่วยแนะนำด้วยเมตตาและกรุณา แต่ท้ายที่สุดเราต้องยอมรับว่า ชีวิตของเขาคือสิ่งที่เขาต้องเลือกเอง การยอมรับตรงนี้ทำให้เราไม่แบกความทุกข์เกินความจำเป็น พรหมวิหารสี่เป็นเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อหัวใจ การฝึกเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ไม่ต่างอะไรกับการออกกำลังกาย ถ้าเราอยากมีกล้ามเนื้อแข็งแรง เราต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียงครั้งเดียวก็จบ เช่นเดียวกัน หากอยากมีหัวใจที่กว้างขวางและมั่นคง เราต้องฝึกพรหมวิหารสี่อยู่เรื่อยๆ เริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน เช่นตั้งใจว่าวันนี้จะยิ้มให้ใครสักคนหนึ่งอย่างจริงใจ จะพูดคำขอบคุณให้มากขึ้น จะยินดีในความสุขของใครสักคน และจะไม่รีบโกรธหรือเสียใจต่อสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แม้จะเล็กน้อย แต่เมื่อสะสมไปทุกวัน ใจเราจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างเห็นได้ชัด ถ้าเราลองมองชีวิตเหมือนการเดินทางบนถนนสายยาว ถนนเส้นนี้ไม่ได้ราบเรียบเสมอไป บางช่วงเป็นทางตรงโล่ง บางช่วงเต็มไปด้วยโค้งอันตราย บางช่วงก็มีฝนตกหนักหรือแดดร้อน การที่เราจะเดินทางได้อย่างมั่นคง ไม่ใช่แค่มีรถดีหรือมีแรงอย่างเดียว แต่หัวใจของเราต้องมีเครื่องนำทางที่ถูกต้องด้วย พรหมวิหารสี่ ก็เปรียบเสมือนเข็มทิศ ที่ทำให้เรารู้ว่า เราควรจะมองโลกอย่างไร ควรปฏิบัติต่อผู้คนรอบข้างอย่างไร เพื่อไม่ให้หลงทาง พรหมวิหารสี่ กับความสัมพันธ์ในครอบครัว ครอบครัวคือที่ที่เราสัมผัสชีวิตใกล้ชิดที่สุด หลายครั้งเราพบว่า ความรักในครอบครัว อาจกลายเป็นทั้งความสุข และความทุกข์ในเวลาเดียวกัน หากขาดเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เมตตาในครอบครัวอาจหมายถึง การพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนต่อกัน แม้ในวันที่เหนื่อยล้า กรุณาคือการเข้าใจความลำบากของคนในบ้าน เช่นพ่อแม่ที่เหนื่อยจากการทำงาน หรือบุตรหลานที่เจอความกดดันจากการเรียน มุทิตาคือการยินดีด้วยเมื่อใครสักคนในครอบครัวมีความสุข หรือประสบความสำเร็จ แม้สิ่งนั้นจะเล็กน้อย เช่นลูกสอบผ่านวิชาที่ยาก หรือคู่ครองทำอาหารจานใหม่สำเร็จ อุเบกขาคือการปล่อยวางเมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกัน รู้ว่าเราไม่สามารถบังคับให้ทุกคนคิดเหมือนเราได้ หากครอบครัวหนึ่งเต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่ บ้านนั้นจะเปรียบเหมือนร่มไม้ใหญ่ที่ให้ความร่มเย็น แม้แดดจะแรงหรือฝนจะตก คนในครอบครัวก็ยังมีที่พึ่งพักพิงหัวใจ พรหมวิหารสี่กับการทำงาน ในที่ทำงาน ความสัมพันธ์หลากหลายมากกว่าในครอบครัว เพราะเราต้องพบเจอทั้งเจ้านาย เพื่อนร่วมงาน และลูกค้า แต่ก็เช่นกัน หากขาดพรหมวิหารสี่ การทำงานก็กลายเป็นแหล่งความเครียดมหาศาล เมตตาอาจเป็นเพียงการพูดคำว่า สวัสดีตอนเช้าอย่างจริงใจ กรุณาอาจเป็นการช่วยเพื่อนร่วมงานที่งานท่วม มุทิตาอาจเป็นการแสดงความยินดี เมื่อเพื่อนร่วมทีมได้รับคำชมจากเจ้านายโดยไม่แอบอิจฉา อุเบกขาอาจเป็นการวางใจ เมื่อถูกตำหนิอย่างไม่เป็นธรรม ไม่ปล่อยให้ความโกรธทำลายสมาธิในการทำงาน หากทีมงานใดเต็มไปด้วยพรหมวิหารสี่ บรรยากาศในการทำงานจะเปลี่ยนไป จากความกดดันเป็นพลังใจ ที่ผลักดันให้ทุกคนก้าวหน้า เหมือนวงดนตรีที่แต่ละคนเล่นเครื่องดนตรีแตกต่างกัน แต่เมื่อเล่นด้วยความเข้าใจและกลมกลืน เพลงที่ออกมาก็ไพเราะและงดงาม พรหมวิหารสี่กับเพื่อนและสังคม เพื่อนและสังคมคือพื้นที่ที่เราฝึกใจได้ชัดเจนที่สุด เพราะบางครั้งเพื่อนก็ทำให้เรามีความสุข แต่บางครั้งก็ทำให้เราเจ็บใจ หากเรามีพรหมวิหารสี่ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน และสังคมสงบเย็นมากขึ้น เมตตาทำให้เราไม่พูดคำที่ทำร้ายใจ แม้ในเวลาล้อเล่น กรุณาทำให้เรายื่นมือช่วยเพื่อน เมื่อเขากำลังล้มลง มุทิตาทำให้เราฉลองความสุขของเพื่อน ราวกับเป็นความสุขของเราเอง และอุเบกขาทำให้เราไม่ตัดสินเพื่อนเร็วเกินไป เพราะทุกคนต่างมีเหตุและปัจจัยในชีวิตของตนเอง การฝึกพรหมวิหารสี่ในตัวเอง บางครั้งเรามุ่งไปที่การมอบเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขาให้คนอื่น จนลืมไปว่า เราเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ควรได้รับพรหมวิหารสี่เช่นกัน เมตตาต่อตัวเอง คือการปรารถนาให้ตนเองมีความสุข ไม่โทษตัวเองจนเกินไป กรุณาต่อตัวเอง คือการให้อภัยเมื่อทำผิดพลาด และช่วยให้ตัวเองหลุดพ้นจากทุกข์ด้วยการหาทางแก้ไขอย่างเหมาะสม มุทิตาต่อตัวเอง คือการยินดีในความสำเร็จของตัวเอง แม้จะเล็กน้อยก็ตาม อุเบกขาต่อตัวเอง คือการวางใจเมื่อบางสิ่งในชีวิตไม่เป็นไปตามหวัง ไม่ตีตราตัวเองว่าล้มเหลว เพียงเพราะผลลัพธ์ไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อเรามีพรหมวิหารสี่ต่อหัวใจของเราเอง เราก็จะมีพลังมากขึ้นที่จะมอบสิ่งเหล่านี้แก่คนรอบข้าง พรหมวิหารสี่คือสะพานแห่งความสัมพันธ์ ลองนึกถึงแม่น้ำกว้างใหญ่ที่เราจำเป็นต้องข้ามไปฝั่งตรงข้าม หากไม่มีสะพาน การข้ามไปก็ยากลำบาก แต่หากมีสะพาน เราก็สามารถเดินไปหากันได้ง่ายดาย พรหมวิหารสี่ก็คือสะพานเชื่อมใจคนกับคน ไม่ว่าจะต่างวัย ต่างความคิด ต่างฐานะ หากมีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ก็สามารถเข้าใจกันได้ บางครั้งความขัดแย้งเกิดจากเรื่องเล็กๆ แต่เมื่อไม่มีสะพานใจ ความเล็กก็ขยายเป็นเรื่องใหญ่ หากเราฝึกพรหมวิหารสี่อยู่เสมอ ใจเราจะยืดหยุ่นและกว้างพอที่จะข้ามแม่น้ำแห่งความแตกต่างนั้นได้ พลังของพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ไม่ได้เป็นแค่หลักธรรมเพื่อให้เราดีต่อผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังเป็นการหล่อเลี้ยงหัวใจของเราเอง เหมือนต้นไม้ที่ให้ร่มเงาแก่คนที่เดินผ่าน แต่ในขณะเดียวกันก็ได้รับน้ำและแสงแดดที่หล่อเลี้ยงตัวเองไปด้วย เมื่อเรามีเมตตา ใจเราจะอ่อนโยน เมื่อเรามีกรุณา ใจเราจะอบอุ่น เมื่อเรามีมุทิตา ใจเราจะเบิกบาน เมื่อเรามีอุเบกขา ใจเราจะมั่นคง ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นหัวใจ ที่พร้อมจะอยู่ร่วมกับใครก็ได้อย่างสงบสุข เมื่อเราได้ทำความเข้าใจพรหมวิหารสี่อย่างลึกซึ้ง และลองมองย้อนดูชีวิตของตัวเอง เราจะเห็นว่าทุกเหตุการณ์ในชีวิตเป็นสนามฝึกใจเสมอ บางครั้งเราฝึกเมตตาในวันที่ใครบางคนทำให้เราไม่พอใจ บางครั้งเราฝึกกรุณาในวันที่เห็นคนอื่นลำบาก บางครั้งเราฝึกมุทิตาในวันที่เห็นคนอื่นสมหวังในสิ่งที่เราอยากได้เอง และบางครั้งเราฝึกอุเบกขาในวันที่เราไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลย การฝึกพรหมวิหารสี่ไม่ใช่เรื่องที่ทำเพียงวันเดียวแล้วจบ แต่เป็นเส้นทางที่เราต้องเดินไปเรื่อยๆ เหมือนชาวสวนที่รดน้ำต้นไม้ทุกวัน ไม่ใช่เพียงเพราะอยากเห็นมันโตเร็ว แต่เพราะรู้ว่าการดูแลอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ต้นไม้แข็งแรง และออกดอกผลงดงามในเวลาที่เหมาะสม ลองนึกภาพหัวใจเราเหมือนผืนน้ำกว้างใหญ่ ถ้าเต็มไปด้วยคลื่นลมของความโกรธ ความอิจฉา ความกังวล น้ำก็จะขุ่นและสะท้อนภาพสิ่งต่างๆอย่างบิดเบี้ยว แต่ถ้าเราดูแลน้ำในใจให้ใสด้วยเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ผืนน้ำนั้นก็จะสงบและสะท้อนภาพท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน นั่นหมายความว่าเราจะมองโลก มองผู้คน และมองชีวิตได้ตรงกับความจริงมากขึ้น ทุกครั้งที่เรามีโอกาสใช้พรหมวิหารสี่ ไม่ว่าจะกับครอบครัว เพื่อนคนที่เรารัก หรือแม้แต่คนที่เราไม่ชอบใจ จงมองว่านั่นคือโอกาสที่หัวใจเรากำลังเติบโต บางครั้งการยิ้มให้อีกคนหนึ่งอาจเปลี่ยนทั้งวันของเขา บางครั้งการช่วยเหลือเล็กน้อย อาจเป็นแสงสว่างในวันที่เขารู้สึกมืดมน บางครั้งการยินดีด้วยจากใจจริง อาจทำให้เขามีกำลังใจเดินต่อ และบางครั้งการวางใจเป็นกลาง อาจช่วยให้เรารักษาความสงบของครอบครัวหรือทีมงานไว้ได้ เราทุกคนอาจไม่สมบูรณ์แบบ อาจมีวันที่ใจไม่พร้อม อาจมีวันที่เผลอพูดทำร้ายคนอื่น หรือรู้สึกอิจฉา แต่การฝึกพรหมวิหารสี่ทำให้เรากลับมาเริ่มใหม่ได้เสมอ เหมือนท้องฟ้าที่แม้จะมืดครึ้มเพราะเมฆฝน แต่เมื่อเมฆผ่านไป ท้องฟ้าก็กลับมาแจ่มใสอีกครั้ง จงใช้พรหมวิหารสี่เป็นเสมือนของขวัญที่เรามอบให้โลกในทุกๆวัน เมตตาที่เราส่งออกไป อาจกลับมาเป็นรอยยิ้ม กรุณาที่เรายื่นให้คนอื่น อาจกลับมาเป็นความช่วยเหลือในวันที่เราลำบาก มุทิตาที่เรามอบให้ผู้อื่น อาจกลับมาเป็นกำลังใจให้เราเมื่อถึงวันที่เราสำเร็จ และอุเบกขาที่เราฝึกไว้ อาจช่วยให้เราผ่านวิกฤตครั้งใหญ่ได้อย่างสง่างาม ในที่สุดเมื่อเรามีพรหมวิหารสี่อยู่ในใจ ชีวิตของเราจะไม่เพียงแต่สงบสุขขึ้นเท่านั้น แต่เรายังกลายเป็นแหล่งความสงบสุขให้กับผู้คนรอบข้าง เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่แผ่ร่มเงา ให้ใครก็ตามที่เดินผ่านมาได้พักเหนื่อย หัวใจเราก็จะเป็นที่พึ่งให้ใครหลายคนได้เช่นกัน พรหมวิหารสี่ไม่ได้เป็นเพียงคำสอนเก่าแก่ในพระไตรปิฎก แต่เป็นพลังที่เรานำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง เพื่อให้เราอยู่ร่วมกับคนรอบข้าง ได้อย่างร่มเย็นและเบาสบาย เมตตาให้ความอบอุ่น กรุณาให้ความช่วยเหลือ มุทิตาให้ความเบิกบาน และอุเบกขาให้ความมั่นคง ลองเริ่มต้นวันนี้ด้วยการเลือกฝึกเพียงข้อเดียวก่อน เช่นเมตตาโดยการยิ้มให้คนแปลกหน้า หรือมุทิตาโดยการยินดีกับใครบางคน แล้วสังเกตว่าใจเรารู้สึกอย่างไร คุณจะพบว่าความสุขเล็กๆ จะค่อยๆเติบโต และทำให้ชีวิตมีความหมายมากขึ้น